สวัสดีค่ะ วันนี้เรามา unbox นะคะครีมที่แพงที่สุดในชีวิตกันค่ะ โอ้ยแพงมากๆเลย La Mer นั่นเองค่ะ ก็ไอสั่ง La Mer มาจากเว็บไซต์ La Mer โดยตรงเลยนะคะ ตอนโปร 5.5 นะคะ นี่ค่ะ 3 วันของก็มาส่งห่อมาอย่างดีเลยนะคะ ในกล่องสีเขียวๆแบบ La Mer แบบนี้ นี่ค่ะมี voucher เอาไว้ให้ซื้อของต่อแล้วได้ส่วนลดด้วยนะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันค่ะริบบิ้นจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลยแกะมามีกระดาษห่อข้างในสีเขียวสไตล์ La Mer แกะออกมานี่เลย อันแรกเป็นอะไรกันเนี่ยเพื่อนๆค่อยๆดูกันไปแล้วกันนะคะ ในกล่องนี้นะคะ เอยมีซื้อของทั้งหมดแค่ 2 ชิ้นเท่านั้นนะคะ นอกนั้นก็คือจะเป็นของที่ว่าทาง La Mer แถมมานะคะ ในช่วงโปร 5.5 ค่ะ นี่เลยค่ะ แต่ละชิ้น ไซส์กระปุกกระปิกนะคะเอาไว้เป็นแบบว่าพกพาเนาะอันนี้เป็นกระจกที่อยากได้มากๆซื้อเพราะว่าชิ้นนี้เลยนะคะ กระจกสวยเลอค่ามากๆเลยค่ะ เอาไว้พกพาได้นะ มีกระเป๋าใส่ให้ด้วย นี่ อันนี้เป็นพวงกุญแจก็น่ารักมากๆเช่นกันนะคะ สุดยอดไปเลยอะต่อมาก็จำเป็นถุงนะคะกำมะหยี่สีเขียวแบบนี้ เอาไว้ใส่ของได้เลยค่ะ นี่คือของ2อย่างที่เอยเสียเงินซื้อนะ กระปุกละ 4,600 บาทลดไป 10% เย้ และนี่ก็คือหน้าตาของทั้งหมดที่เอยได้มานะคะ จากการซื้อ La Mer นะคะ โดยอันนี้นะคะเป็นในส่วนของของแถมเท่านั้นเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลยได้มาแบบเพียบๆหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะคะพวงกุญแจได้มา2อันเลยนะคะ